สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Miss Grand Pageant Insider รู้ลึกรู้จริงเรื่อง Miss Grand ครับ แล้ววันนี้นะฮะเจอกับพี่ธนาคนเดิมนะฮะที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับ แล้ววันนี้นะฮะพี่ธนาบุกตะลุยกองเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยนะฮะกับ ควีนนะฮะปีก่อนๆนะฮะแล้วก็ผู้จัดการกองประกวดด้วยนะฮะแล้วก็ไปดูบรรยากาศบางส่วนของการซ้อมเต้นของน้องๆพร้อมกับบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะฮะก็ได้มาพูดคุยกับน้องๆให้กำลังใจแล้วก็เสริมพลังบวก energy ต่างๆด้วยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ถามโกโก้กว่าจะนั่งมาถึงวันนี้แฟนไม่ต่ำกว่ายี่สิบ บอกตรงๆนะครับไม่ได้ซีเรียสเลยไม่ซีเรียสเรื่องศัลยกรรมไม่ซีเรียสเรื่องมีแฟนไม่ซีเรียสเรื่องการอะไรจำกัดเพราะว่าเราคือมนุษย์ เมื่อเรายืนอยู่บนพื้นฐานความเป็นมนุษย์เราจะต้องต่อสู้เขาไปแป๊บเดียวลงทะเบียนค่ำๆเดี๋ยวตอนเที่ยงคืนก็ได้มงกลับมาแล้ว จบจบจบแล้วก็กลับแล้วก็ไปปาร์ตี้ต่อได้การประกวดนางงามมันไม่ได้ลำบากมันไม่ได้ยุ่งยากแต่ที่มันต้องทำให้ยากเพราะมันต้องการค้นหาว่าคุณมีความอดทนสูงแค่ไหนดูแลประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเป็นบุคลากรที่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับสังคมปัจจุบันได้จริงๆเพราะฉะนั้นการที่เก็บมาเจ็ดสิบเจ็ดคนลง
ฝุ่น
ที่พูดมาหลายคดีอยู่นะ แต่ละคดียังคาราคาซังอยู่บนศาลนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะที่จริงขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ร่วมกันไม่ต้องไหว้นะครับนะครับก็จะพูดอีกนานนะ
ชาลอต
ขอให้ทุกคนมีความสุข
เป็นไงบ้างสบายดีไม่ได้เจอกันมานาน
สวัสดีค่ะ คิดถึงนะคะ
เออ ก็ยังคงนะฮะส่งคลิปมาทักทายเราเอาเอาขนมมาฝากฉันหรือเปล่า
เอามาค่ะ เอามา
เออ
แต่ว่าไม่ได้เอามา เอามาจากสกรีซค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร เอฟ ซี แดงกี้ก็มาทักทายคุณพี่บ่อยๆนะฮะ
อื ม ยังกี้ก็คือ
เป็น
on face ตลอดนะคะ
เออเป็นไงก็เจอกับน้องๆปีนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกปวดหัว รู้สึกเครียด รู้สึกว่า
ฉันปวดหัวมากนะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ
บอกแล้วว่า Miss Grand Thailand สิบปีมันต้องมีอะไรที่
เริ่มต้นเริ่มต้นตั้งแต่วันรายงานตัวก็เล่นใหญ่กันเลยเนาะโก้เนาะ
พิเศษ เล่นใหญ่กันมาก บางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรเกินความคาดหวังที่เราแบบเฮ้ยเราเห็นในโซเชียลเรายังไม่เคยเจอตัวจริงพอมาเจอแล้วก็
เออ เลิศ
แล้วนี่คือแค่วันแรกแล้วโอ้เชื่อว่าจะมีมามืดออกมาอีกแบบบุบบุบจนถึงวันจริงอ่ะ
ใช่ แน่นอนเลย โอเค ตอนนี้เดี๋ยวให้โก้นะฮะ ไปพบกับน้องๆกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวพี่ละนาจะมาเจอกับคุณโกโก้เข้าใหม่นะฮะ บ๊ายบายค่ะ
บายบาย
เรานะฮะ มาเจอกับรุ่นพี่
ค่ะ
จะว่าปีที่แล้วก็ไม่ใช่ <laughs> สองปี
สองปีที่แล้ว
แต่วันนี้ทำไมเธอมาเต็มมากอย่างเงี้ย เธอยังไง
ก็คือแบบว่าประมาณว่าแบบเออเมื่อปีที่เราทำไว้ดีมากใช่ไหมคะก็คือเราสร้างตำนานการเปลี่ยนชุดทำให้ปีนี้เนี่ยน้องๆก็คือมีชุดมาเยอะมาก
อ่า
มีการเปลี่ยนชุดเยอะเยอะมาก แล้ววันนี้เรารู้สึกว่าถ้าเป็นวันแรกอะเราอยากจะเป็นตำนานอีก เราก็ต้องมาให้เต็ม
เลิศ ใครจะสู้ออยเปลี่ยนชุดทุกรอบชุดวงเล็บที่เราเรียกกันว่าเปลี่ยนทุกเยี่ยว
ทุกเยี่ยวใช่เพราะฉะนั้นนะคือไม่ว่าจะแบบจบผ่านไปแล้วสองปีหรือกี่ปี แต่ถ้าเกิดเราจะมาหาน้องๆเราก็ต้องเต็มทุกครั้งเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆ เพราะฉะนั้นน้องๆก็อย่าแผ่วนะคะ
เลิศเจอกันครั้งล่าสุดตอนที่เล่าเรื่องไปอียิปต์นะฮะ
ใช่ค่ะ
ยอดคนดูเยอะมากเลยตอนนั้น
คนเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเจอน้องออยเรื่อยๆแน่นอนพี่ละนาก็จะต้องแบบสัมภาษณ์ตลอดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะพี่ละนาเราจะเจอกันทั้งที่ขอนแก่นด้วย
ใช
แล้วก็เดี๋ยว่วันพรุ่งนี้รอบเอ่อมอบสายสะพายนะคะ
มอบสายสะพาย
ก็ยังไงก็ฝากติดตามได้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ ตำนานนะฮะของโอ้ยตำนานอยู่ข้างหลังว่ะ
ตำนานอยู่ตรงนู้น
สวัสดีน้องฝ้ายนะฮะมิสแกรนด์ในตำนานของเรานะฮะ คนแรกเดี๋ยวนะ คนแรกของระบบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด วันนี้มาเป็นยังไง่บ้างได้เห็นน้องๆแล้ว
ใช วันนี้พี่วัดก็บอกว่ามาช่วยดูซิน้องๆแบบเข้ากองวันแรกเป็นยังไง สวยจริงๆนะสวยแบบ
เล่นใหญ่กันตั้งแต่เช้าแล้วนะ
จริงเหรอคะไม่เห็นตอนเช้าไง
โอ้โห หนู พี่เนี่ย
เห็นมีชุดชาวนาด้วยอันนั้นจำได้
ใช่ พี่ก็นึกว่าเป็น มิส เอ ซี ดี ซี เพราะทุกคนมี prop
เป็นเป็นคาร์ดิวัลมาเลย
ใช่ มี prop มีอะไรนะ ทีมงาน มีกองสนับสนุน อย่างเช่นชุดโกโกวา ก็ต้องมีชุดผู้คุมสีแดงด้วยเออ
อ่ะฮะก็มีก็มีหุยสนุกสนาน
เลิศอ่ะฝากอะไรถึงแฟนๆ ที่กำลังเชียร์มิสแกรนด์อยู่ตอนนี้ฮะน้องฝ้าย
ค่ะก็ฝากแฟนๆติดตามชมน้องๆด้วยคอยให้กำลังใจน้องๆด้วยที่สำคัญอย่างที่พี่วัดบอกเลยว่าถ้าคนที่เราชอบหรือ คนที่เราไม่ชอบอย่างเงี้ยต้องมาอยู่ด้วยกันอ่ะอย่าโพสต์ด่าใครที่คนที่เราไม่ได้เชียร์
อืม อย่าแสะกันเนาะพูดถึงเนาะ
เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจ ของน้องๆด้วยนะคะก็ฝากแฟนๆด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้าขอบคุณน้องฝ้ายมากนะฮะ
นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ ต้องกล่าวสวัสดีก่อนนะคะ โบนัสมิสแกรนรองอันดับสี่มิสแกรนด์ไทยมิส ลืมนึกว่าตัวเป็น
เธอเธอจะเป็นวงใหญ่เหรอ
ตัวเองนึกว่าเป็นผู้เข้าประกวดกระจกมิสแกรนด์มุกดาหาร แต่ว่าลืมไปว่าได้มงแล้วอันนะคะ
เป็นเจ้าแม่ เจ้าแม่อียิปต์นะฮะ ที่พี่ลานาโกรธมาก
ค่ะ
ไม่ไม่ลงรูปลูกสาวเลยเครียด
ทำไมคะพี่ลานา หนูก็งงหนูก็งงมากเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ลงรูปหนูเลย
เปลี่ยนชุดแบบให้ไปนู่นนั่นนี่คือฉันโกรธมาก
แล้วก็ปาร์ตี้ทุกวันเต้นทุกวันหนูก็แสดงสปิริตเอาสิหนูก็เต้นไปเลยใส่รองเท้าลงพื้นทรายก็เต้นมาแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะตามเต็มที่
เออเลิศ ชุดแม่นาคก็มา เป็นยังไงหนูวันนี้ รุ่นน้องมาแต่ว่าวันแรกก็ฟาดกันเลย
ซึมมากแต่ละคนบางคนรถลงมาจากรถ sport car เอยใส่ชุดโกโกวาเอยชุดชาวนาเอยก็คือ
เออ เลิศ
เลิศปีนี้มันมันนะคะมันบอกเลยใครไม่ติดตามถือว่าพลาดมาก
เลิศ ใช่ เลิศมากนะฮะ
ค่ะสิบปีทั้งที
จริงๆดิฉันก็ไม่อยากคุยกับโบนัสเท่าไหร่
ทำไมเหรอคะ
ฉันอยากคุยกับพี่เขามากกว่า
นั่นไงนั่นไง
ว้าย โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะเจอกันตลอดการเก็บตัวเลย
ค่ะ แข่งขันก็จะเจอโบนัสได้เลยโบนัสอยู่กองตลอดจนอำลาตำแหน่งเลยค่ะ
ใช่สองปีซ้อนนะฮะ
ค่ะยาวๆกันไปเลยค่ะ
ขอบคุณน้องโบนัสมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ